โอ้โหุดิดนลงไปแล้วนี่ทุกคนหลายเติม<ว> เมม่อแหงเลยทุกคนจะพักสามบาทแล้วเช่อล่ะปลขคอเชขออนญ่โอ้นีห่บอโโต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 โเชิได้ันอยู่บอใหญ่เติบทุกคนเลยโอ้โหจดลงไปแล้ว ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีทุกคนวันนี้ก็ออกมาให้มาน่าอีกคือเก้าออกมาหาอยู่หาขิดออกมาวัานนี้ออกมาหาชะป่าทุกคนเลยเพราะว่าหนองทั้งเตอร์พุ่อละผายทั้งเตอร์ปูมันหยุดแห้งละผายทั้งทึ่งนี่นะโอู้น้ำยังลายอยู่ผายทั้งเตอร์พูดที่คอยชะก็บ,บนิ้วก็บริบบจบตอนนั้นนะ่ะหยุดแห้งแล้วเดี๋ยวชุมพรกับชาวไฟไหมซีไปหาชะวันนี้สบายดีชาวไฟไหมสวัสดีบีดีเจอเดี๋ยวลายมือไปเชอร์คือบีเห็นลายมือละ เอ็ซ huh? ีถามหาอยู่เฮาวน่ะเฮ้ยเดินเพื่อเดินนะคอยวิดีเดินเห้โถก้อนให้โถออมดินวิดีเจอเดี๋ยวหลายมือแล้วกันซาฟิมายเป็นใครหาก็ดีมื้อนี้ละเป็นไขรช่องมือล่ะทางเป็นวัดทางปอดขึ้นจนได้ไปโอบปอดอ่ะมื้อนี้ก็ดีแล้วหรอล่ะนี่ป่าดีแล้วบ่เป็นไข่นะ ยังบิดีคักไปเลยโอ้ตีไข่แล้วละ่ะแต่วัดยังอยู่เดี๋ยวปะไปลุยทุกคนเอาในอุปกรณ์เราก็มีคู่น่อยหนึ่งแล้วก็บเชือสวิงนี่ละเอาไปเด้อสวิงเด้อไปตักเอาปลาน้อยได้สวิงได้ปะลุยเอานะหอนองแล้วน้ำกระถือว่าคลอนแล้วทุกคนเลยนีน่นี่นอยเอยงเลย บัวชีช้าทั้งสองทางเลยได้มือวานี้ได้นี่น่าจะแห้งอยู่ลุยพู้เดียวเลยมือานี้เอาเลยป่านน้อยดองความอยู่ละนะฮป่าน้อยดองความหันอยู่นะฮะโอ้ป้าป้าโอ้หันหันดองความจินจันจินจันอยู่ป่านะมานี่ก็ชุมค่อยอืบไว้ตอนนั้นแล้วทุกคนเลยมาเดี๋ยวชิปานก่อนลงลงลงบัวลงบัวลงแล้วนะ มืัอนี้ห้ามลมขี้ตมเด้อมืัอนี้เด้เดอลมกระพัดไปู่ทุกคน,นปลาก็เห็นลายเยอะด้วยนะฮะกวนอยู่นะอ้มักปานก่อนเป็นทุกคนเลย น้อยเอาเฉพาะไปน้อยเดี๋ยดินตก้อนไปะปพอปอุปุ่มป่าเลเจ้าอะรีปน้อยะตมลายนะทุกคนเลดามดีเเห็นั้ย เมื่อทุกคนเลยน้องที่ชองนี่จนมีแห้งนี่ขึ้นพักก่อนอ๋อนหนาวคนนู้น้ำนะ <laughs> นยังเว่ยไลแต่เห็นปลาลลยกว่าฝั่งนี้ได้พอฝั่งนี้นะตอนค่อยชะอยู่นี่นะมันด้งไปด้งไปดองไปด้งไปฝั่งนั้นนะน่าจะมีปลาตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้เพราะว่าน้องฝั่งนี้ใหญ่กว่าพักเมือยจังอยก่อนหนึ่งสาก

ลงไปแล้วลงกปแล้วดูปลาปับโอ้ยสองโตเลยอยู่นี่ ถึงอันนี้นนนลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วปุ๊บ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 นี่นี่ปลาเข็งตัวนี้ <c oughs> อือปลาคอปลาเข่ง <c oughs> กำลังจับปลาคักทุกคนเลยชาวพมายเยมือเเอ่อแล้วโอ้วันนี้ก็ขึ้นก่อนทุกคน,ลเ,เ,นเลยก็บปลาก็ทะเลมืดซ้ำๆชาวพมายหนาวแล้วพวกไปเริ่มขำเลยก็เริ่มอากาศหนาวๆเลยทุกคนในยามนี้เด้อ่านทางไอผมอันนี้ปะเมื่อปันนี้ละล้างปลาก่อนล้างปลาคักก่อนขี้ตม้มถุงนี้ <St an toys> ปลาถุงมันแต่ทุกคนเลยได้ยี่โดประมาณโลหนึ่งสองโลไว้แล้วกันบุกกว่าได้นี่สรุปปลาเขาก kind of ็ลังนุ่งนี่ทุกคนหลายเติม อ๋อวันนี้ก็ปล่อยน้ำลงก่อนทุกคนเลยปลานะ่ะถ้าเรากเก็บเมดช้ำน,นี่ปลาเน็กปลาน้อยก็บม่ได้เก็บเอาเลยเอ๋อมือก่อนวันนี้มือพอเดียวยจะเทืร์นเวลาทุกคนเลยวันนี้มาเทิร์นเลยทุกคนเลยชอบไฟไหม้กันแลนชิ้นผ้าเล้มาเทิร์นแล้วก็อาบน้ำแล้วแล้วเวลาเวล่ะอาบน้ำวิดีอาบน้ำล้างแข้งล้างขานอนโลดเ <c oughs> อานอนพักทาเด้อกินยาแล้วเมื่อกี้เนี่ยน,น,นี่ยาเพิ่นกน <c oughs> ์กินยาไปชอ็อตบงแล้ว ยาเม็ดพร้อมเก่งแล้วกินยาเม็ดก็ได้แล้วเอาอยาให้กินเมื่อกี้นี่เอ้อพาพักก่อนก่อนพอเฮ็ดกินแล้วพอ,อยังเอินเด้อมาสีหนึ่งพักก่อนทุกคนเลยพักก็ได้ถงุงยางหนึ่งไปเอาเมื่อกี้นี่พักก็เอายูโชนก็แล้วมันเกิดตามธรรมชาติได้พักนี่ก็โอ้เป็นซามเลยแสบได้พักนี่หนึ่งกินได้ทุกคนเลย คอยสีหนึ่งกินกับเจียวป่ามานันเองเอเินพักจะพักเพื่ทุกคนเลยแต่เขาว่ากินได้ค่อยก็เลยเอานะน่าจะเป็นพักดังคมของเ,เอินก็วะพักผสมทุกคนเลยเอา ล้างเรียบร้อยพักก็ล้างประมาณสามสี่น้ำไม่ละสะอาดแล้วละ่ะปลาสีต้มก็เอาประมาณนี้แหละทุกคนเลยน่าจะกินท่้งสองคนนี้แล้วพา กายนั่นรถจะหน้าไปเดี๋ยวก็กินมาละขาบพอก็กินแล้วกินทอดไข่ชมพันวอาเดี๋ยวชมคอยสีต้มปลากินมานี้ต้มปลากินกับเนึ้งพักนี่ปลานี่ก็ไว้กินลายมื้ออันนี้ พอแล้วพอพักนี่นะนึ่งหงมีได้ทุกคนเลยประมาณสิบนาทีนี่ก็อ้อแล้วพอแล้วพอแล้วอ้หอ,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 อนท้อนทอนันเป็ดจุยีนี่อืมพอดีทุกคนเลยนะึน่งลายนี่หงลายนี่เปือ่อยพักนี่นะ พอดีกินเลยอ่ะปลาไว้ให้มันเย็นเดี๋ยวไปต้มปลาก่อนมานี้ ไโอ้น่าจะพอแลยป้งปงุ้งมาตกเคยสอบไปใหม่ก่อนว่าจะตำห้างำเดียวกับยันเพิ่นเพชรแยยกกับเพิ่นก่อน มาคิดกายานมันมีเพชรทุกคนเลยเชิญ่าเกลีลายนึ่งนึนโอ้มาเป็นตะเพชรจากดีมาเพชรก็ตับเป็นน้ำจัจ๊วะนะครับ

กน,เ,นเอาบานันไดกาเรียบร้อยผมเสิร์ฟมันนี้เอาขึา้นกินอยู่ทั้งเฮือนไปเลยกับทุกคนเลยอยู่นี่นะโอ้ลมผัดหนาวขนาดามากินอยู่เฮือนพี่ทุกคนเลยไัเน,เนี้เนาะส่วนอีพีีกินข้าวเนี้ยละ ปลาเจ้าอันนี้นะอันนี้ป่นปลาน,นี่ปลาโอ้เจ้ามักแก,งก่งปลาเวลาเฮ้โอ้มะกินกินมือโอตะพามือตอตะพาอะได้เวลาหน,น,นาวเห็นได้เลยจวันนี้ยังได้กิน,อน,นคอยป้อนว้าเดีวยวอันนี้พักพักไปแล้วนี่นึ่งพักนนพเจ้าคือบบไปเดดน,น้ำก้อยพักขี้ขมไวนะ้เนี่ย เออเขาเอิอ,อ,อนพักกิ่งขมเนาะเขายังมีหูจักไปเลยเด้กไหมคนชอบอันนี้เทำไปไหมกะเอามือออดตะพาวยายเพื่อนเอาชดโดนละฮะเอาพายละเป็นเต้าหมดเลยอันนี้ใช่เป็นเต้าวิ่งใหญ่จำกินตน้ำมาเนาะ,อะลองกินน้ำมันก่อนอืมเมดี๋ยวเลิกแช่บอยู่ Tao không là toàn mà cái này, lẹt đi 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 lẹt nằm lẹt đi nó, đi lẹt đi lẹt đi đi lẹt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  đi ขัางแก้วอ่าบาได้กินมาหนิ<ะ>เอาว่าพักอนีรกันพักหนึ่งกันบ่ามาักบ่ามักพักหนึ่งในจานนี้มักแต่พักจดชดบ่มพักกระลำพักกาดเดี๋ยวเพิ่นกัดกรอบกัดกรอบเลยแหละมาควายบัดนี้อือทุกคนนี่เดี๋ยวมักเลยในนี้นี่เต็มคำเข้านนี่อือ คนยาามือจับทุกคนเลยพักกนอนเปล่าแบบนี้เลยเข้าเดี๋ยวก็นนเพื่อเกี่ยวปลากั้วหนึ่งพักอันนี้รสชาติมันก็บ,บีคือที่คิดนะบีคือขอาวาขมพักขมนะมันบีดขมเลยทุกคนเนี่ย bỏ bắt được tiệm bắt ừ, bắt được bắt Cắp bắt được bắt được bắt được Ừ được bắt được Nó được bắt được bắt được bắt được กลฬางนี่ลมพัดวูบวูดอยู่ทุกคนนะ เขาที่ําแล้วล่ะ,ะได้หายโยู่หานอนก่อนมาเนี่มีได้เจอเดี๋ยวลายมือนี่ก็ย้อนไปเฮ็ดโถทุกคนเลยเฮ็ดโถดินเหตุโถแดดน,นี่แหละก็เลยมีที่มีเวลาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งจําแล้วก็เฮ็ดโถแล้วแล้วก็ชาวไปใหม่เป็นไข่ต่อไอ้สองวันทุกคนเลยบีได้มีเวลาค้านหาก,กินก็ได้มีเวลาหาก,กินมาเนี่ละโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้ก่อนเพราะไม่เนาะก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมนะาพอกัในใหม่สบายดีนอนแล้วช้าไปไหมแก 呵呵，<laughs> yeah.